ต้นกล้ากินข้าวเองนะคะ น้องต้นกล้าเบื่อข้าวไม่อยากให้ใครป้อนค่ะ น้องต้นกล้าก็เลยกินข้าววันนี้กับหมูพะโล้ ไข่พะโล้ของย่ารสค่ะ การกินของน้องกล้านี่โอ้โหอร่อยเลย หมดจานเลยค่ะ อร่อยไหมคะ น้องต้นกล้าอร่อยไหมครับ โอ้โหอร่อยนะครับ อร่อย ไข่พะโล้ย่ารสทำอร่อยนะครับ เขาไม่ตอนนี้เขาโตแล้วค่ะ 10 เดือนกว่าค่ะ เขาไม่อยากทานข้าว ให้ใครมาป้อน เขาอยากทานเองค่ะ ก็เลยปล่อยค่ะ ปล่อยให้ลุยเลยค่ะ น้องต้นกล้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องต้นกล้าด้วยนะครับ รักน้องต้นกล้าต้องกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามน้องต้นกล้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ